สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วกับภาษาไทยง่ายนิดเดียว โดยดิฉัน ครูแจ๋วแหวว นางสาวศศิวิมล ลินทัก ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 ของการสอนออนไลน์ หลังจากที่ EP แรกเราเรียนเรื่องคำนามกันไปแล้ว นักศึกษามีข้อสงสัยตรงไหนหรือเปล่าคะ หากมีข้อสงสัยก็อย่าลืม inbox หาคุณครูได้เหมือนเดิม สำหรับ EP นี้คุณครูก็มีสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับเรื่องที่จะสอนออนไลน์ในวันนี้ก็คือเรื่องชนิดของคำในภาษาไทย ตอนที่ 2 เรื่องคำสรรพนามค่ะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ หลังจากที่เรารู้ความหมายของคำสรรพนามกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูประเภทของคำสรรพนามกันนะคะ ประเภทของคำสรรพนามมี 6 ประเภทด้วยกันคือ 1. บุรุษสรรพนาม 2. ประพันธสรรพนาม 3. วิภาคสรรพนาม 4. นิยมสรรพนาม 5. อนิยมสรรพนาม 6. ปิจฉาสรรพนาม ประเภทของคำสรรพนามประเภทที่ 1 คือ บุรุษสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้ส่งสาร ผู้รับสาร และผู้ที่เรากล่าวถึง ซึ่งมี 3 ชนิดดังนี้ 1.1 สรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนผู้พูด เช่น ฉัน ดิฉัน ผม ข้าพเจ้า เรา เป็นต้น 1.2 สรรพนามบุรุษที่ 2 ใช้แทนผู้พูดด้วย เช่น ท่าน คุณ เธอ แก เป็นต้น 1.3 สรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึง เช่น ท่าน เขา มัน เธอ แก เป็นต้น 2. ประพันธสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม และใช้เชื่อมประโยค ทำหน้าที่เชื่อมประโยคให้มีความสัมพันธ์กัน ได้แก่คำว่า ที่ ซึ่ง อัน ผู้ ผู้ที่ ผู้ซึ่ง เช่น เธอผู้ซึ่งไม่เคยรักฉันเลย ดอกไม้อันอยู่บนโต๊ะเป็นของฉัน 3. วิภาคสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม ซึ่งแสดงให้เห็นว่านามนั้นจำแนกออกเป็นหลายส่วน ได้แก่คำว่า ต่าง บ้าง กัน เช่น นักเรียนบ้างเรียนบ้างเล่น นักเรียนต่างก็อ่านหนังสือ 4. นิยมสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้แทนนามชี้เฉพาะเจาะจง หรือบอกกำหนดความให้ผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจกัน ได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น ทั้งนี้ ทั้งนั้น เช่นนี้ เช่นนั้น อย่างนี้ ตัวอย่างเช่น นี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัล เขาอยู่ที่โน่นสบายกว่าอยู่ที่นี่ 5. อนิยมสรรพนาม คือสรรพนามใช้แทนนาม บอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ที่แน่นอนลงไป ได้แก่คำว่า อะไร ใคร ไหน ใด บางครั้งก็เป็นคำซ้ำๆ เช่น ใครๆ อะไรอะไร ไหนๆ เช่น ใครจะไปก็ไปเถอะ ใครๆ ก็ว่าเขาเก่ง 6. ปริจฉาสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้แทนนามที่เป็นคำถาม ได้แก่คำว่า อะไร ใคร ไหน ผู้ใด สิ่งใด ตัวอย่างเช่น ใครทำแก้วแตก เขาไปที่ไหน หลังจากที่เรารู้ประเภทของคำสรรพนามกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของคำสรรพนามกันนะคะ หน้าที่ของคำสรรพนามมีดังนี้ 1. เป็นประธานของประโยค ตัวอย่างเช่น เขาไปโรงเรียน ใครทำดินสอตกอยู่บนพื้น 2. ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค ตัวอย่างเช่น ครูจะตีเธอ ถ้าเธอไม่ทำการบ้าน คุณช่วยเอานี่ไปเก็บได้ไหม 3. ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็ม หรือส่วนสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น กำนันคนใหม่ของตำบลนี้ คือเขานั่นเอง เขาเป็นใคร 4. ทำหน้าที่เป็นคำเรียกขาน ตัวอย่างเช่น นี่คุณจะตามฉันไปถึงไหน หลังจากที่นักศึกษารับชมคลิปการสอนออนไลน์จบลงไปแล้ว อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสอนออนไลน์ใน EP ที่ 2 เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักศึกษาที่น่ารักทุกคน พอจะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถ inbox หาคุณครูได้เหมือนเดิม แล้วเอาไว้ EP หน้าคุณครูจะนำสาระดีๆ มาฝากอีกเช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามใน EP ที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย